สวัสดีครับ FC สาวน้อย FC หลาอุ๋งอิ๋ง มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 2 ครับพี่น้อง ได้อยู่บ้าน ที่กลับมาจากบ้านอีหล่าเมื่อวาน ก็เลยมาเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าครับพี่น้องเนาะ ถามว่าเช้าบ่ มันก็เริ่มสายแล้วครับ ตะเว็นขึ้นแล้ว ตะเว็นขึ้นแล้วครับพี่น้อง ก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง นี่ก็นอนบ้านพี่สาว บ้านพี่สาวนี่
ไปจากที่นี่ เร็วๆ เร็วๆ เอาไปล่ะ
เอา <laughs> น้องสาวเอิ้นหาลูกชาย ลูกชายอยู่ฝั่งนี้ครับ แต่ตาแนมไปทางนี้ <laughs> แต่ละคนก็หูอื้อ เอากับข้าวมากินหน่อยเด้อ ได้ยินบ่ เอากับข้าวมากินแน่ ว่าสิไปงานแต่งครับพี่น้อง จักเห็นบอกว่ามีงานแต่งอยู่บ้านญาติทางแฟนเพิ่น ทางบ้านฮองครับพี่น้อง นี่ก็บ้านกะทิครับพี่น้อง ก็ประมาณนี้ครับ ต้นไม้งามๆ หน้าบ้าน แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่เป็น 100 ปีครับพี่น้อง นะ ต้นน่ะเป็น 100 ปี ตอนเช้ามาก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง หนาว ไผกางเต็นท์นอนข้างนอก ไผกางเต็นท์นอน ฮะ ว่าหนาวติ ให้แมวหมู่คืนน่ะนะ แมวน่าฮักน่าฮักเมื่อคืนน่ะ อยู่ไสหมด
อยู่เฮือน
เอิ้นมาเบิ่ง มันเล่นดีแท้เมื่อวานน่ะ หลังบ้านประมาณนี้ครับพี่น้อง หลังบ้านก็ตัดต้นไม้ใหญ่ลงแล้ว แล้วตัดต้นใน โอ้ย อยากกินนี่ครับพี่น้อง มีหลายๆ อันนั้นก็เก็บหาเจ้าบอดโจเปรี้ยวเปรี้ยวนี่ครับพี่น้อง โอ้ย นี่ลูกสุกก็มีครับพี่น้อง เนี่ย ลูกสุกก็มี อื้อหือ เปรี้ยวจี๊ดเลย โอ้ย น้ำแบบเปรี้ยว โอ้ย มีแต่มดแดงมากัดนำพี่น้อง เนี่ยมดแดง ปุ๊บปั๊บมันก็กัดเลยเนี่ย โอ้ เปรี้ยวเปรี้ยวพี่น้อง เปรี้ยวคัก โอ้ย ไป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  อย่ามายุ่งกันเนาะ ต่างคนต่างอยู่ ไป มากัดคักแต่ โอ้ย เปรี้ยวจี๊ดเลยพี่น้อง ตื่นเช้ามาสว่างเลย <laughs> ได้กินลุงนี่สว่างเลยครับพี่น้องเนาะ เอ้ย อื้อหือ ลูกสุกกะว่าเสียนั่นแน่เนาะพี่น้อง มาเลยเปรี้ยวเลียดเลย สว่างตาสว่างเลยพี่น้องเอ้ย เห็นท้องฟ้าเห็นหยังหมดเลย นี่ก็ต้นเงาะ ต้นเงาะก็มีด้วยนี่แต่มันหน่วยบ่มี บ่ทันมีหน่วย เนี่ยครับเป็นหลังบ้านที่ตรงนี้ก็แบ่งกันเอาไว้ปลูกบ้าน ปลูกบ้านเป็นแถวนี่แหละครับพี่น้องแต่คันมีเงินสิปลูกบ่ทันมีเงิน พี่ชายปลูกหยังบ่ฮู้ โอ้ยอมรับเปรี้ยวอีหลีพี่น้องอ่ะ นี่แหละครับบ้านเก่าบ้านแก่บ้านเกิดตั้งแต่ ใหญ่มีไว้เป็นวัยรุ่นได้มากอะไรไม่นำมาสร้างบ้านนี้คือว่านั่นน่ะเนี่ย นี่สร้างไว้ให้พ่อให้แม่แต่ถามว่ามัน ข้างในงามบ่บ่งามครับเอาแล้ว มันเป็นทางเป็นหลุม แม่ก็อยู่ข้างในครับพี่น้องบ้านนอกเฮาก็ประมาณนั้นนี่ครับพี่น้องแม่ก็ตาแนมบ่เห็นหูบ่ได้ยิน ก็ มองง่ายๆนอนอยู่มอง นอนติดเตียงว่าซั่นครับพี่น้องโอ้ยจักสิเฮ็ดจั่งใด เฮาก็ต้องหาเงินไปหาเงินเนาะบ่มีเงินไปเบิ่งดูแล ได้แค่ส่งมานิดนิดหน่อย ก็ภาวนาให้ได้เกี่ยวกับ YouTube ได้หาทายหาหยังเพื่อที่ได้มีเงินได้มาเลี้ยงพ่อแม่นำล่ะครับพี่น้อง คือเห็นที่เขาได้กันเนาะเขาก็ได้กันหลายเฮาก็อยากได้คือกันละ แต่จัก สิเป็นจั่งใดก็บ่ฮู้คือกันครับพี่น้องก็ต้องติดตามเบิ่งเนาะ แม่ก็ประมาณนี้ครับพี่น้องแม่ก็นอนนี่ละบ้านหลังบ้านโอ้ยหกแม่แล้วครับพี่น้อง มันก็หก มันก็คือบ้านนอกเฮาล่ะครับพี่น้องมันหกแน่ นี่ก็มีเก่าๆแต่ก่อนที่ได้มากันเนี่ยนะครับมีแต่รูปรอเก่าส่วนมากมีแต่รูปรอเก่าครับเอา ครับ เนี่ยครับพี่น้องเป็นหลุมเป็นหลุมลงจังซี่สมมุติว่าหลังบ้านบ้านใน อันนี้ก็ผ่าเสร็จโอ้ยผ่าเสร็จก็ลงเป็นหลุมเป็นจังซี่ครับพี่น้องเป็นหลุมลง นี่คือแต่ก่อนก็คันว่าแต่ก่อนก็โอ้สุดยอดแล้วครับบ้านหลังนี้ นี่ครับ ลงมาสิ แม่ก็นอนอยู่ครับพี่น้องแม่ก็เนี่ยนอน เหล้าก็แข็งแรงครับพี่น้องเหล้ากินข้าวหลายครับกินข้าวหลายแต่ละมื้อได้ป้อนข้าวอะเฮ็ดคลิปไว้อยู่แต่ก็บ่กล้าเอาลง บ่กล้าเอาลงเดี๋ยวหาว่าจังซั่นจังซี่นะครับพี่น้องก็เลยบ่กล้าเอาลง อีแม่ก็นอนอยู่ครับพี่น้องเนาะ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์แท็กซี่หลงทางได้เด้อครับพี่น้องเด้อสิได้ ถ่ายเรื่องไปเรื่อยๆแล้วก็สิได้ถ่ายไปหาอีหลาวันที่11นี่ก็สิได้ว่าสิไปหาอีหลาอยู่ครับพี่น้องอยู่ไอ้ วัดโคกากก็บ่ไกลจาก ผมเท่าใด ก็คันว่ามองไอ้ อยู่อี ลาดกระบังนะบ่แน่ครับอาจสิบ่ได้ไปแต่อีหยังอะตรงไอ้ปั๊มว่าน่ะมันไกลอยู่ คันมีเงินน่ะบ่ต้องย้านครับไปได้หมดครับพี่น้อง ก็มื้อนี้ก็ โอ้ยผมเบิ่งแล้วมีแต่หวยอั้นพี่น้องเอ้ย หวยอั้นหลายแต่หวยหลาบ่อั้นเด้อครับพี่น้องเด้อหวยหลาบ่อั้นเบิ่งแล้ว337หรือว่า7331สิแต่32ที่ของผมสิซื้อเนี่ยมันอั้นครับพี่น้อง ผมก็เลยบ่ฮู้จักสิซื้อตัวใดเลยเลขผมอั้นหมดเลยมื้อนี้ เนี่ย เลขผมอั้นหมดมื้อนี้เลขทะเบียนรถผมอ่ะอั้นหมดผมเลยบ่ฮู้จะซื้อตัวใดเลย จังใดก็เนี่ยถนนนี่มีงัวมีควายเขาก็กำลังเอางัวออกทงหน้า จังใดก็ขอติดตามเด้อครับพี่น้องเด้อสิประมาณนี้ละถ่ายเบิ่งบรรยากาศบ้านเฮา ที่ว่าส่วนมากเฮาก็อยู่แต่กรุงเทพเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ มานี่ ไอ้บ่ได้อยู่บ้าน อยู่บ้านก็มาอยู่ 2-3 มื้อก็กลับกรุงเทพอีกแล้วครับพี่น้อง ก็เว้าง่ายๆตอนนี้ก็มีบ้านอยู่กรุงเทพว่าซั่นเถาะ บ้านก็บ่แม่นบ้านหลังใหญ่ดอกครับพี่น้องหลังน้อยๆก็ แม้แต่จ่ายค่าบ้านก็ยังบ่ทันหมดนะครับพี่น้อง ต้องหาเงินอาจจะให้ลูกคอยจ่ายไปเรื่อยเนาะพ่อก็สิบ่มีเงินจ่ายแล้วล่ะต่อไปพ่อ ก็เฮ็ดงานบ่ค่อยได้เว้นแต่ว่า YouTube นี่ล่ะอย่างเดียวครับจังใดก็ขอให้ผ่านนะครับพี่น้องเนาะ จังใดก็ฝากมาติดตามกดไลค์กดแชร์ได้เด้อครับพี่น้องมื้อนี้ก็สวัสดีครับ